สำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหานะคะ Toyota Yaris ปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนสบายๆที่ หกพัน กว่าบาทนะคะ Toyota Yaris All New นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะที่หล่อเหลานะคะด้านหลังของเขานะคะ ยังมาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับส่วนลดเงินดาวน์ สามหมื่น บาทเหลือขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนต่องวดอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดค่ะ ขับฟรี หกสิบ วันนะคะ ช่วยผ่อน สองพัน นาน หนึ่ง ปีนะคะ เท่ากับจะผ่อนอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นยางใหม่ให้ด้วยค่ะ
Okay.
สำหรับเบาะของเขานะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นเบาะผ้าขนาดใหญ่ที่รองรับสรีระก็ได้ทุกสรีระเลยนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับเบาะด้านหลังของเขานะคะ สามารถพับแบบ หกสิบสี่สิบ ได้นะคะ ลูกค้าค่ะค่ะมาต่อกันที่พวงมาลัยของเขานะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถ control เครื่องเสียงได้ตรงพวงมาลัย รับสายวางสายได้ตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างของเขานะคะ ยังสามารถพับและปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ เครื่องเล่นของเขานะคะ มาพร้อมกับการเล่น ซี ดี ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แอร์ของเขามาพร้อมกับแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ของเขาก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับที่ ซัน ออโต้ เซ็นเตอร์ค่ะ